ฐานข้อมูลการจัดการแผนตำบล ประกอบไปด้วยการจัดการแผนตำบลแบบที่ 1 2 และ 3 ในการโชว์ฟิลเตอร์การค้นหาข้อมูลเราจะโชว์กันแค่แบบที่ 1 เนื่องจากแบบที่ 2 และ 3 มีการฟิลเตอร์ค้นหาข้อมูลที่เหมือนกัน เราสามารถเลือกตัวกรองตามสิทธิ์การใช้งานที่เรามีได้ ในตัวอย่างนี้เป็นผู้ใช้ระดับอำเภอของอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี จะมีการจำกัดตัวกรองให้แล้วบางส่วน เมื่อเลือกตัวกรองเสร็จให้กดปุ่มที่ค้นหา ข้อมูลที่ค้นหามาได้จะแสดงตามข้อมูลที่เราเลือก เช่น จังหวัด อำเภอ ตำบล หรือสถานะ และจะมีให้เลือกการกระทำของแต่ละข้อมูล เราสามารถดูข้อมูล แก้ไขข้อมูล ลบข้อมูล หรือรีเซ็ตข้อมูลได้ วิธีการสร้างฟอร์มการจัดทำแผนตำบลแบบที่ 1 ให้กดปุ่มสร้างข้อมูล สิ่งที่เราจำเป็นต้องกรอกคือ จังหวัด อำเภอ ตำบล ที่อยู่ในช่องดอกจันสีแดง ชื่อของผู้ประสานงานระดับตำบล ไม่อย่างนั้นเราจะไม่สามารถบันทึกข้อมูลได้ เมื่อเรากรอกข้อมูลครบถ้วนแล้ว ให้เราเลือกกดปุ่มบันทึก มีปุ่มบันทึก 2 แบบ ปุ่มบันทึกข้อมูลแบบร่าง กับปุ่มบันทึกข้อมูลส่งตรวจสอบ ปุ่มบันทึกข้อมูลแบบร่าง จะบันทึกข้อมูลให้ไปอยู่สถานะแบบร่าง เรายังสามารถเข้ามาแก้ไขในภายหลังได้ บันทึกและส่งตรวจสอบจะส่งข้อมูลไปยังทางจังหวัดเพื่อให้จังหวัดอนุมัติและตรวจสอบเพื่อนำไปใช้งานได้ต่อไป เราจะกดบันทึกข้อมูลเป็นแบบร่าง เราจะเห็นว่าข้อมูลที่ถูกบันทึกมาใหม่จะเป็นแบบร่าง เราสามารถเลือกดู แก้ไข และส่งข้อมูลตรวจสอบได้ ให้เรากดส่งข้อมูลตรวจสอบ เมื่อกดส่งตรวจสอบสถานะจะเปลี่ยนเป็นรอตรวจสอบ ถือเป็นอันเสร็จการสร้างข้อมูล การจัดการแผนตำบลแบบที่ 2 วิธีการสร้างข้อมูลให้กดที่สร้างข้อมูล สิ่งที่จำเป็นต้องกรอกคือ จังหวัด อำเภอ ตำบล และก็ชื่อโครงการ เมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราเลือกวิธีการบันทึกข้อมูลจะมี 2 แบบ บันทึกข้อมูลแบบร่าง บันทึกข้อมูลและส่งตรวจสอบ คราวนี้เราจะลงบันทึกข้อมูลและส่งตรวจสอบ ข้อมูลที่เลือกเป็นสถานะรอตรวจสอบ คือข้อมูลที่เราได้บันทึกและส่งตรวจสอบเมื่อกี้ การจัดการแผนตำบลแบบที่ 3 วิธีการสร้างข้อมูลให้กดที่ปุ่มสร้างข้อมูล เลือกสิ่งที่จำเป็นต้องกรอกคือจังหวัด อำเภอ ตำบล และชื่อโครงการ เมื่อเรากรอกทุกอย่างครบแล้วให้เลือกบันทึกข้อมูล บันทึกข้อมูลสามารถบันทึกได้2แบบ บันทึกข้อมูลแบบร่าง บันทึกข้อมูลและส่งตรวจสอบ ตอนนี้เราจะบันทึกข้อมูลและส่งตรวจสอบ เมื่อยืนยันข้อมูลและส่งตรวจสอบแล้ว ข้อมูลจะอยู่ในสถานะรอตรวจสอบเพื่อให้จังหวัดตรวจสอบและนำไปใช้งานได้ต่อไป รายงานการจัดการแผนตำบลจะมีหน้ารายงานหน้าส่งออกข้อมูล เราสามารถกด ส่งออกข้อมูลเลือกฟิลเตอร์และส่งออกข้อมูลเป็นไฟล์ Excel ได้